แกก็นึกแปลกใจ แต่ความคิดถึงผัวสุดที่รักที่เคยอยู่ร่วมกันมาก็หนีจากบ้านไปหาหมู่ที่เคยโรงเรียนน้ำกันอยู่ในเมืองเป็นชาวพุทธไปเล่าความฝันให้ฟังแล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยพาไปทำตัวผ้าเฮ้าไปเอ็ดแด้เพราะว่าเขาจะเป็นผู้ไทยเด้ เอ็ดเนียวไดอันบังสกุลเอ็ดกินเอ็ดท่านว่าภาษาผู้ไทยอย่างนี้นะใครจะว่าผู้ไทยอยู่กลางทั้งเมืองร้อยเอ็ดคนฟังว่าเถอะเขาจะเป็นผู้ไทย คนนี้ก็พาไปทำบุญอาหารหวานคาแล้วก็ซื้อผ้าจีวรเนี่ยไปถวายพระท่านก็ ให้พรแล้วก็ตรวจน้ำผู้หญิงคนนี้แกเข้ามาแกไม่ได้เชื่อหรอกแต่แกทำด้วยความรักผัวของแก หลังจากนั้นในคืนนึงแกก็ฝันเห็นผัวแกมาหา อ้วนท้วนสมบูรณ์ไม่เหมือนเก่าเสื้อผ้าสมบูรณ์มีน้ำมีนวลแต่ก่อนเห็นแต่จ้อยจ่อยมา บอกว่าข่อยได้เบิดบางทีเจ้าเฮ็ดให้ข่อยได้อยู่ได้กินมีเหือมีแห้งเสื้อผ้าก็มีนงดีๆให้เจ้าเฮ็ดอีกเด้อเฮ็ดอีกเฮ็ดคือเก่า ยายซุยเฮ็ดให้แต่ข่อยพ่อแม่เจ้ามีเจ้าก็เฮ็ดหาในเด้อ ยายคนนี้แกขยันใหญ่เลย ไปวัดอยู่เลยเอาไปมาให้บ้านเดียวกันก็ฝันคือกันอีกบ้านในหลายคน มีอีกซุ่มหนึ่ง มาบอกลูกได้กินแต่ขี้คนดอกกูว่าฉัน มึงมึงเฮ็ดบุญให้กูเนี่ยกูได้กินแต่ขี้คนดอกว่าฉันแล้วก็คือจะมันกินอาหารฝรั่งบางส่งขี้คนดอกคนไทยเขากินข้าวเหนียวพวกศาสนาคริสต์ศาสนาฝรั่ง หลังจากนั้นชาวบ้านนั้นเขาไม่อายกันเลย เขาก็รู้จักไปวัดรู้จักฟังเทศอาจารย์สมภพนี่เทศดีเขาฟังในวิทยุอยากเห็นโต ซื้อที่ดินถวายวัดอย่างอย่างวันนี้ที่ทำบุญอุทิศให้คุณแม่สมพงษ์แก่นจันทร์ สองพัน บาทเมื่อ ออกพรรษาที่ผ่านมาเนี่ยพี่น้องชาวคริสต์บ้านหนึ่งเหมารถกันมาเต็มมาทำบุญอาตมาว่าเอ๊ะคนแปลกหน้า ขาบก็บ่อยากเป็น ย่ามูขาบโตผันเงยขึ้นย่ามูบ่ทันได้ขาบบ่จบโตผัดขาบเป็นกูจู่กลางจางแนวใดหนอไทยบ้านเนี่ยคือขาบก็บ่อยากเป็นว่าได้แท้เขาเจ้าถือศาสนาคริสต์ เหมารถมาจังหันอาจารย์สมภพ พอฉันเสร็จเทศให้ฟังแล้วอาตมาก็ถามอยู่บ้านไหนพอออกไม่ออกเขาเจ้าก็เลยเล่าให้ฟังบ่เคยเข้าวัดอยู่บ้านศาสนาคริสต์แล้วก็เอาเทปไปฟังเยอะมีคนหนึ่งกลับไปแล้วแกส่งเงิน มาทำบุญซื้อที่ดินด้วยตั้ง หมื่นห้าพัน บาทชาวคริสต์อันนี้เล่าให้ฟังว่าเรื่องในโลกนี้ก็ดีเรื่องที่เราได้ยินได้ฟังในตำรับตำรานั้นก็ดี เป็นเรื่องที่เราควรจะคิดในเรื่องโลกนี้กับโลกหน้าผู้ที่ล่วงลับไป การกระทำบุญชนิดที่สูญเปล่า เราได้ทำมานานแล้ว อาตมาไปประเทศอินเดียห้าหกครั้งสภาพทำบุญให้คนตายแบบประเทศอินเดียก็ยังให้เราเห็น ในประเทศอินเดียนั้นพอถึงฤดูสลทะเขาแจกข้าวหมู่ เบิดปีเนี่ยเขาจะมีมือแจกเขาน้ำกันทั่วประเทศ ศาสนาพราหมณ์ไม่ใช่ศาสนาพุทธ เวลาเดือนสลทะเดือนสิบเดือนสิบเดือนเก้าดับไปหาเดือนสิบฤดูนี้เป็นฤดูที่หาอาหารได้สบายมาตอนมาห้อมปูปลากบเขียดหาได้ง่ายพ้นหมากหากไม่สุก ชาวอินเดียคิดถึงคนตายเขาจะหาบอาหารหวานขาว ลางไหลกันไปกองพเนินเทินทึกในป่าช้าไปบอกว่าไม่ไม่ไม่กองไปคือได้เฮาเฮ็ดบุญ แต่เฮาเฮ็ดบุญเอามาให้ยคู่แล้วยังบ่แล้ว ลางคน ย่านบ่ฮอด เฮ็ดเป็นผ้าเอิ้นว่าผ้าเว้น ความจริงบ่ต้องเฮ็ดเลยผ้าเว้นอันนั้นเป็นเรื่องของพราหมณ์ แต่เฮาในย่านบ่ได้คือเฮ็ดเป็นอะไรอีกเทิงเว้นพร้อมเทิงเอามาถวายพระพร้อม ชาวอินเดียเขาเอาไปกองกองไว้ ที่นี่เฮ็ดจังได พระสงฆ์องค์เจ้าสมัยก่อนบ่มีวัดหลายจังสี่ในประเทศอินเดียวัดอดอยากเพราะว่าชาวพุทธนั้นเป็นศาสนาใหม่เกิดมาท่ามกลางศาสนาพราหมณ์ที่กำลังเจริญ พวกนักบวชพราหมณ์ได้หลอกลวงชาวบ้านตายไปแล้วถึงวันดีคืนดีต้องเอาอาหารดีๆมากองกันในป่าช้า ทีนี้ พระสงฆ์องค์เจ้าบวชมาในศาสนาพุทธวัดไม่มีมาก พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าภิกษุทั้งหลายป่าช้านั้นเป็นสวนดอกไม้แห่งพระอริยเจ้าสวนดอกไม้แห่งพระอรหันต์ลางคนพ่อแม่ตายเฮ็ดเฮือนบอกไงไห้อยู่ป่าช้าพระก็ถือโอกาสไปนอน ไปอาศัยอันเฮือนตูบป่าช้า เวลาคนตายเขาเอาผ้าห่อคนตายมาทิ้งพระก็ไปเอาผ้าที่ห่อศพเนี่ยเอามาต้มเอามาตัดมาย้อมเอามาทำเป็นจีวรมันบ่มีผ้าคนบ่ท่านให้เป็นผืนพอถึงฤดูสลทะเดือนเก้าดับเดือนสิบเขาเอาอาหารมากองพระไปบิณฑบาตยากฝนตกแน่หากินก็อึดเห็นอาหารดีบาดนี่กองเต็มที่ปราสาท พระก็เลยเห็นหมาก็กินได้กาก็กินได้ เขาเอามาถิ่มซื่อๆตัวของดีๆก็มีก็พักกันเคลียร์กิน อันใดแสบๆก็กินกินบ่ต้องไปบิณฑบาตอิ่มปานยังมีแต่แน่แสบๆกินของผีที่เขาเอามาเฮ็ดเว้นให้ผีทีนี้ชาวบ้านเขาไปเห็นไม่พอใจ ไม่พอใจก็ไปฟ้องพระเจ้าแผ่นดิน พระเจ้าแผ่นดินก็ไปฟ้องต่อพระพุทธเจ้าว่าสมณะสากยบุตรนี่เบียดเบียนเปตชนที่ล่วงลับไปที่เขาทำบุญหา ไปเฮ็ดหยังพระพุทธเจ้าไปหากินของเขาเขาบ่ได้ให้เจ้าของจักหน่อยเขาให้ผู้อื่นให้ญาติให้พี่น้องเอาผล ในคืนนั้นพระพุทธเจ้าก็เลยเรียกประชุมพระสงฆ์ประชุมแล้วก็ถามผู้ใดแน่ไปกินอาหารที่เรียกว่าสลัทะอาหารอุทิศของเขา เขาเจ้าแจกเขาหาพ่อหาแม่ผู้ใดกินแน่อยู่ในพิภาษาองค์นั่นกากินองค์นี่กากินแต่ละองค์กินเกือบทุกองค์ที่อยู่ปราสาทห่วยมันบ่แม่นผู้เดียวตัวเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านก็เลยบอกแต่นี้ต่อไปเธอทั้งหลายอย่าได้ไปกินของเช่นนั้น ภิกษุใดกินอาหารที่เขาไม่ได้เอาให้ตนเอง ล่วงลำคอเข้าไปต้องอาบัติปาจิตติ จากนี้ต่อไปเธอกินไม่ได้ถ้าเขายังไม่เอามาให้ไม่ประเคน เหตุเกิดที่ป่าช้าเกี่ยวกับการแจกข้าวของชาวอินเดีย หลังจากนั้นพระกินบ่ได้เลยคันบ่เอาไปเค้นให้ ตั้งอยู่ผลเค้นหรือยังคันว่าหันเค้นเบิดมือมือนี้นั่งมื่นตาแม่แมบอยู่นี่ บ่ได้กิน สมัยกรุงรัตนโกสินทร์สร้างกรุงเทพมาใหม่ๆออกลอตเตอรี่ใหม่ๆ พวกคนจีนมาอยู่ในเมืองไทย ใหม่ๆเยอะๆ เห็นชาวบ้านทำบุญหมอหนึ่งพอถือเลขถือเลขถือเลขว่าทำบุญบ้านแล้วถือเลข หมอจีนคนนี้เป็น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 จีนเป็นเจ๊โกแกบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็อ้วเอามั่งเผื่อว่าอ้วจะหลายถูกหวยบ้างอะไรเงี้ย ก็ไปนิมนต์พระมาพวกพี่น้องคนจีนมีศักยภาพสูงขนาดพูดภาษาไทยยังไม่ชัดยังขายเอากำไร ได้ดีไม่ยากจนแกไม่รู้จักประเพณีแต่แกกล้าทำ จัดอาหารหวานข้าวเสร็จไปนิมนต์พระ บอกว่านิมนต์ไปกินข้าวที่บ้านอ้วนนะว่าจังสิพระว่าเอากี่องค์ละตาไปเอาไม่มาหมกวัดเลยว่าสัน <laughs> เราว่าเราว่าเป็นว่าเถอะกระดาษเอาเบิดวัดนี่เราว่า พระบอกว่าอย่าไปถือเลยเขาไม่รู้จักก็พากันไป พอทำอาหารเสร็จก็ตั้งอาหารเป็นแถวมีแต่ของดีๆแกบอกว่ากินไล่เลี้ยวเสกเลี้ยว แต่ว่าบ่ได้เค้นพระก็นั่งเซยประเคนซะก่อนเสียอาแฟะปูเคงอาลายแกว่าเราบ่ฮู้จักเค้นปูเคงอาลายยกประเคนให้พระซะก่อนเข้ามาใกล้ๆให้ได้หัตถบาลแกโมโหมองตาเขาแม่งเลยลื้อนี่ขี้เกียจชิกหายเลยแกว่าขี้เกียจตัวเป็นขงเสกตั้งอยู่ใกล้ๆหยิบกินเองมาหลายแกว่าอยู่ใกล้ซ้ำนี่ก็ยังกินเองบ่ได้ว่ายังได้สิบ่ให้ป้อนบ่นี่ละว่า ตัวตายแต่พระทีละว่า เราบ่เข้าใจอาบัติพระเพราะเรื่องนี้พระไปกินข้าวแจกของเวรเขาในป่าช้าพระพุทธเจ้าก็เลยห้าม เมื่อห้ามแล้วภิกษุทั้งหลายก็บอกว่าพระผู้มีพระเจ้าผู้เจริญน่าเสียดายข้าวปลาอาหารอันละเอียดปานีตโภคะเหล่านั้นเขาเอาไปทิ้งสูญเปล่า เขาไปทิ้งสูญเปล่าบางครั้งฝนตกหนักน้ำไหลสะหนี สุนัขมากินบ้างกามากินบ้างเน่าทิ้งบ้าง นั่นเป็นการสูญเสียที่ไม่มีประโยชน์เลย และก็ถามพุทธเจ้าว่าญาติพี่น้องของเขาที่ตายไปเขาจะได้หรือไม่เห็นเขามาร้องห่มร้องไห้อยู่อย่างนั้นแล้วก็เวลาเอาอาหารมาก็ร้องไห้มา พระพุทธเจ้าก็เลยชี้แจงให้ฟังอาทาสิเมอากาสิเมยาติมิตาสขาจะเมเปตานังทักขินังทัสสะปุเพกตะมนุสลังนะหิลุนลังวาโซโกวายาวัญญาบริเทวนานาตังเปตนามัฏฐายะเอวังติฏฐันติยาตโย ญาติของเขาเป็นอยู่อย่างไรก็เป็นอยู่อย่างนั้นทุกอยู่อย่างไรก็ทุกอย่างนั้นจนอย่างไรก็จนอยู่อย่างนั้น การที่เขาโศกเศร้าลำพึงลำพันร้องห่มร้องไห้ปริเทวนานาตังเปตานะเขาจะปริเทวนาการโศกเศร้าวาโซโกวายาวัญญาจะเป็นผู้มาโศกเศร้าร้องไห้ปริเทวนาการเอาอาหารมาวางมากองไว้ ญาติเขาไม่ได้รับเลย ญาติเขาอยู่อย่างไรก็ยังอยู่อย่างนั้นเพราะในเปตโลกนั้นไม่มีการค้าไม่มีการขายไม่มีกสิกรรมโครักขกรรมพาณิชกรรมไม่มีการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ไม่มีการซื้อขายณกยากยัง ไม่มีการแลกไม่มีการเปลี่ยนถ้าเขา เป็นเปรตนั้นอยู่อย่างไรก็อยู่อย่างนั้น หลังจากนั้นท่านก็พูดต่อไปว่าอะยัญจักโขทักขินนาทินนาสังคัมหิสุปฏิทิตา ยันเครื่องบูชาที่เขาบูชาและลึกถึงบุญคุณของญาติของเขานั้นเอามาประดิษฐานไว้อย่างดีต่อหน้าพระสงฆ์ผู้ทรงศีลแล้วถวายแก่พระสงฆ์จึงบอกว่าสุปฏิทิตาโสยาติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานะปูชาจกตาอุลาลาการกระทำเช่นนั้นเป็นการแสดงออกถึงความเป็นผู้รู้จักคุณค่าของญาติเป็นการบูชา อย่างยิ่งใหญ่โอฬารแก่เปตชนผู้ล่วงลับไปพลัญจะภิกขุนำมนุปทินนังเขาได้เพิ่มเติมเสริมกำลังให้แก่พระสงฆ์ผู้ทรงศีลจะได้ประพฤติคุณงามความดีต่อไป จึงมีคำสรุปท้ายว่าพลัญจะภิกขุนังมนุปทินนังตุมเหหิปุญญังปสุตังอนัปปกันติการกระทำเช่นนั้นเขาได้ขวนขวายบุญนั้นไม่น้อยเลยไม่น้อยเลย ก็เลยเกิดพิธีใหม่พระก็ไปสั่งสอนว่าอายัญจะโขทักขินาทินาสังคัมหิสุปฏิทิตาทีคาละตังหิตายัสสะ การเอามาถวายแก่สงฆ์ประดิษฐานไว้ต่อหน้าบูชาอย่างนี้เป็นประโยชน์อันยาวนาน แก่ญาติของท่านที่ล่วงลับไปหลังจากนั้นพระท่านก็พากันไปสอนคนก็เริ่มเปลี่ยนใจเริ่มเลิกเอาไปทิ้งในป่าช้าเอามาถวายพระมันมีประโยชน์อยู่สามอย่างที่มองเห็นหนึ่งโสยติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเห็นชัดเจน นิทัสสิโตเห็นแล้วอย่างชัดเจนว่าท่านมีความห่วงหาอาลัยต่อญาติต่อบิดามารดาต่อคนสุดที่รักผู้มีบุญมีคุณต่อเมียต่อผัวต่อพี่ต่อน้องต่อลูกต่อเต้าที่ตายไปท่านแสดงออกด้วยน้ำใจ หลังจากนั้นสิ่งที่เห็นชัดก็คือบูชาอย่างยิ่งใหญ่ คำว่าบูชาก็คือการรู้จักบุญคุณโหดหัวเล่าเกาหัวหยาเก็บเหล็กผสมหน่อยกลัวสิได้มาเป็นเงินเป็นทองแสดงออกแทนน้ำใจแทนที่จะเอาไปจ้างหนังจ้างหมอลำซื้อเหล้าซื้อยาพิษมาปั่นหมู่กินให้หากให้ทนให้ด่าให้ปล่อยให้ตีให้ขากันบ่เอา เป็นการทำประโยชน์ยาวนานหลังจากนั้นที่เห็นชัดมือนี่เห็นท่านตาพลัญจะภิกขุนำมนุปทินนัง ได้เพิ่มกำลังให้แก่ภิกษุ บ่ได้กินข้าวเบิดกำลังลงหลายเติบ ตักแต่เมื่อวานนี่พุ่น ยามมื้อแลงก็บ่ได้คันบ่ได้กินมื้อนี้มื้ออื่นก็เมิดกำลังลงเอกมื้อฮื้อก็เมิดลงเอกบ่ได้กินก็ตายมับบัดนี่ เพราะนั่นกันใส่